แล้วใครที่ใครจะเอาเราลง แรงช้างจะขนาดนี้
<laughs> เล่นช้าง <laughs> คือไอ้ต้นตัดก็เลยแบบเออ หญ้านี่คือหญ้าเขาให้หัวด้วยนะ
ไม่มีวัวมีแต่ควาย
อ๋อ
ที่ไม่ได้กินหญ้าแล้ว
แล้วไม่กินกินข้าว
มีอะไรเลี้ยงด้วยข้าวอ่ะ
น่าจะถ้านายจะฟันนายต้องฟันเฉียงลง มะนาวก็ดกอยู่นะ
หัวกูยังเอาไว้ไหม
หัวเราเอาไว้ด้วย หลบและหลบไกลระยะสิบเมตร
เลี้ยง
ตัว
มึงว่ากูไม่ได้กูไปเอามาจากเขามา
จับให้แน่นๆนะอย่า ผมยังเอาอยู่ ไม่ต้อง อย่าควันผม ผมยังไม่อยากหัวขาด เดี๋ยวมาอยู่ข้างหน้า ถ้ามาอยู่ข้างหน้ามันจะได้เห็นแบบ สวยๆจับไว้แน่น <laughs>
มา
คันหลัง เกาไม่ได้ อย่าควัน เดี๋ยวมันบิน อ่ะสลับกันก็ได้ มา ไม่ต้องเตียนเยอะหรอกแบบเอาให้มัน ไม่สูงอ่ะเดี๋ยวค่อยตัดทีหลัง หรือไม่ก็ค่อยฟันทีหลัง พอมันเดินได้ง่ายแล้วมันก็แบบจะฟันง่าย
ยังหา
อ๋อเห็นแล้ว อยู่ตรงนี้
หิวข้าว
แสงไม่ค่อยสวย อย่าฟันสับปะรดทิ้ง
หิวข้าวแล้ว
เทเลเข้ามาหน่อย ติดหนน เดี๋ยวไว้นั่น เดี๋ยวจอ ลาไปโดนรถยนต์ก็
มันขึ้นอะไรนะ นี่ก็ว่าจะพอแล้วเราหิวข้าวแล้ว
เออ เอามันได้ เดี๋ยวเราแกวกอีกสักหน่อย นะ ได้ไหม
เราหิวข้าวอ่ะ
นายทำเอง เดี๋ยวมันก็ตาย อยู่แล้ว
เออใส่ถุงมันก็จะง่ายไง ตัดเขาให้ได้มันเป็นสับปะรดอ่ะ
ตา ตาหลุดไปเลย
แล้วที่เหลือก็ค่อยมาตัดแต่งเอาเองนึกออก
เออก็ได้มาตา เอาเนี่ยนายขับรถเข้าไป เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ มาเลย
มัน
เล่นเดี๋ยวปลามานี่เสียว อ่ะ